ไปไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเกไอ้บ้าไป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  จีน่า เอา อาซี ขวาเอมองตัวขวา ขวา ขวาเอา อ่า ไอ้เจ็บไอ้เจ็บไอ้เจ็บมาแล้ว โอ้ยมาโอ้ หาว่าละโอ้ย กรรมการนับอยู่ ยังเข้ามุมกลาง มาไหวไหว โอ้ แปลว่า น้ำบ่ทันกินนกเตี้ย นกบ่ทันกินน้ำเตี้ยเอา ปั๊บไอ้เจ็บ ไอ้เจ็บ ไอ้ชายเอ๊ะเอ๊ะ เตะขาเจ็บหน้าพี่บ่าเฮ้ยหาว่าละ เออ อันนี้เอาไว้คนละสามสิบพอ หาว่าแล้วมันจับกู้กันมาเอ้ย บอดใจเลยนะ เออ เอาแบ่งคนละสิบห้าบาทเนาะอย่ามันบอก <laughs> ได้คนละสามสิบบาท <laughs> เออเฮ้ยเสียลมหมดละเนาะ